วันนี้อยู่กับแมปหนึ่งหนึ่งกับน้องครับ มาครับ หนึ่งหนึ่งกับน้องรอบที่สองฮะ รอบแรกน้องมัน น้องมันแบบ น้องมันคาใจครับ มาครับ รอบที่สองนี้ เรามาเจอกันในแมปเดิม ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะตั้งไอวอลแบบไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอามาดิ ตั้งไอวอลกันตัวเองแล้วมึงออกไม่ได้เลยนะ นี่ครับ ผมไม่ดูนะครับ โอเค มา
First blood.
ยอม ยอมเข้าไปครับ ตอนนี้ผม ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องผมมันจะเหลี่ยมหรือว่ายังไงหรือเปล่า ฮะ เราใส่หมวกไปด้วยนะฮะ เผื่อ กันแตกง่ายนะฮะ คือวันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ ดึงแล้วไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลย นะหัวเนี่ย สร้างรหัสใหม่ด้วยนะฮะ อย่างนี้ผมสร้างรหัสใหม่แล้วครับเนี่ย เกือบโดนเป่าหัวแตกครับ ดูครับ โอ้โห ดึงแล้วไม่ค่อยติดเลย น้องผมมันชอบกดสองเม็ดนะ แปลกเหมือนกัน หัวแม่งเลยครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยอัดตัว โอ้ก่อจะแตก นี่ไงมึงอัดตัวเหรอ อัดตัวไอ้เหี้ยดูดิ นี่อัดตัวกูก่อนนะไอ้สัตว์มาดิ อัดตัวกูก่อนนะ แม่ง อัดตัวก่อนเนาะ ผมไม่สนครับตาเนี่ยไอ้เหี้ยคือแบบอัดตัวก่อนอะ แล้วถ้าเขาจะมาร้องกับผมนะผม เอาเล่นไปเลยครับ U ยู เอ็ม พี ครับเป็นเป็นพยานว่าเขาเล่นก่อนผมนะ ผมยัง คือปืนนี้ผมบอกแล้ว บอกแล้วว่าใช้ได้แต่แบบ น้องมันจะอัดตัวครับเชื่อผมดูดิ โอ้โหแม่งเฮ้ย หวังไว้สัตว์เล่นมานาน โอ้ยเพิ่งจะเจอผู้เล่นอย่างนี้แหละ คือผมก็เล่นไฮไลท์มานานแล้วนะท่านผู้ชม ผมผมก็ไม่นึกเลยครับว่าผมจะต้องมาเจอกับตัว คือผมเจอคนกินคนเกรียนๆผมผม หัวแตกหัวแตก หัวหรือตัวไม่รู้ครับ ยีซัดโดนโดนโดนหน่อยๆนะหัวเนี่ย นะครับเราก็จะเล่น ยู เอ็ม พี โอ้แม่งมาดิ เอากูก่อนนะ อัดตัวจนเกาะเกือบแตกครับ คือผมแพ้ผมไม่ร้องหรอกไอ้เหี้ยแต่น้องผมมันจะร้องร้องร้องหรือเปล่าคือ คือเราเจอกันมาหลายรอบแล้วนะฮะ ดูดิดูดิโอ้ ไอ้เหี้ยจะยิงไกลผมอย่างเดียวเลย มาดิมาดิ ยัดไกลก็มามาดิ น้องผมมันสเต็ปไม่พิวนะยิงหัวหัวหัวก็ไม่ค่อยคมนะแต่แม่งขี้โม้ไปหน่อย โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเล่นนะโคตรน่าเกลียดอ่ะ โอ้โหอัดแต่ตัวครับเขาไม่ลากเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้ ท่านผู้ชมครับ ลุมแบนครับเดี๋ยวผมให้ให้ไอดี ลุมแบนมาเลย ผมขอประจานมันด้วยวันนี้ ผมว่าจะประจานมันหลายครั้งแล้วไอ้เหี้ยนี่แต่ผมสงสารมันไง ฝั่งนี้ผม ดูดิโอ้ เหี้ยเลยน่าเกลียดชิบหายมาดิ มาดิ
First blood.
นี่ไงเว้ย น่าเกลียดเกิน สมเพชครับแค่นี้แหละ เขายิงโดนหัวผมผมแค่ตาเดียวแล้วเขาก็อัดตัวยาวเลย ดูดูการเล่นสเต็ปของเขาไม่เหมือนคนที่แบบ เขาไร้น้ำยาครับ พูดแค่นี้แหละเขาไร้มันเป็นคนไร้น้ำยา ฮะ ขอไม่ด่าแล้วกัน วัวแม่งจะแรงไปดิเฮียนี่เฮียนี่มัน นี่ไงย่อเฮียเลยเลยสัตว์มาดิ แทนที่จะตั้งตั้งไอวอลนะครับคือคุณเอาแต่ซื้อปืนอื่นไงเออ คุณเอาแต่ซื้อปืนอื่นคุณไม่ซื้อไอวอลเองผมไม่รู้ เงินผมก็หมดแล้วด้วย คุณเลือกที่จะไม่คอยนะ แล้วคุณก็เกลียนผมก่อน ผมไม่เอาคุณไว้แค่นั้นแหละ เป็นพี่เป็นน้อง ไม่สำคัญครับ หนึ่งหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งครับไม่มีอ่อนให้ ดวลกันคือดวลกันครับนี่ ดวลกันคือดวลกันครับ ใช่ว่าจะให้ผมอ่อนให้
First blood.
ขอแค่เม็ดเดียวพอ ผม กล้าพูดเลยนะ น้องผมอะต่อให้คุณยิงมันเม็ดนึงอะมันก็ร้องแล้วนะ คือถ้าโดนหัวโดนหัวมันอะคือมันจะแบบรีบแบบ รีบพูดเลยอะ คือผมไม่ค่อยชอบพูดเล่นอย่างนี้เลยแม่งเหี้ย ผมว่าเขาเล่นสไนแน่เลย ผมเคยโดนเขาเกลียนอย่างนี้มาแล้วครับ นะครับผมก็เลยแก้ทางอย่างนี้ไงผมว่าแล้วเขาเล่นสไน เน็ตผมปิงนะแต่ผมสู้เขาครับ นี่กูอ่อนให้ให้มึงพันยาเอ้าแล้วผมซ่อมเกาะไม่ได้ท่านผู้ชมชิบหายแล้ว
First blood.
มาดิ เดียวพอ ผมบอกแล้วน้องผมมันน้องผมมันแบบไก่ คือเมื่อวานที่ผมคือผมไม่เอาคลิปลงนะ อืม ผมกล้าพูดเลยผมเจอกับมันทีไรผมก็โดนมันเกลียนทุกทีนะไอ้เหี้ยแปลกเหมือนกัน คือถ้าใครเปิดก่อนได้เปรียบครับ ครับว่าเขาจะเล่นระเบิดหรือเปล่านะ เออดูมันเล่น คลิปมันเป็นพยานครับว่าผมอะไม่ได้เกรียนเขาก่อนแต่เขาเกรียนผม มันก็เป็นพยานได้หมดครับคลิปอะ คือใครมีคลิปคนนั้นก็ได้เปรียบผมผมกล้าพูดเลย โง่ไอ้เหี้ยโง่ มึงจะอัดตัวดำเหี้ยเลยวะ แม่ง โอ้ แม่งเอ้ยมึงจะอัดตัวทำไมเรา ยิงหัวดิ โอ้แม่งดูดูเขาเล่นครับ ไอ้พวกสวะอย่างเงี้ยไม่น่าน่าเอาไว้ในเกมนะ สวะไอ้เหี้ย สวะชิบหายอ่ะ ไอ้สัตว์ไม่ใช่สวะธรรมดาครับ โคตรสวะ ขยะสังคมไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ผมกล้าพูดเลย ขยะสังคมเกมไอ้เหี้ย แม่งจะยิงกูก็ยิงกูไม่กลัวมึงแล้ว กูโดนมึงเกลียนมาเยอะแล้วไง ผมขอพูดอะไรกับแม่งหน่อยเถอะ น้องชายผมคนนี้ไอ้เหี้ยนี่มันชอบเกรียน นะครับถ้ามึงโดนกูเกรียนอย่าร้องแล้วกันอย่าร้องแล้วกัน เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ โอ้จะก้นสองเมตรทำไมล่ะ โอ้ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนน่ะ มามึงเล่นก่อนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม เริ่มโมโหแล้วไอ้เหี้ยต้าไอ้โง่ กูบอกชื่อมันได้เลยไอ้เหี้ยนี่มันชื่อต้าไอ้ควายสเต็ปกากาของแม่งอะ ดูได้นะไอ้ควาย มาดิมาดิมาดิ มึงจะเอาก็เอาไปแม่งกูไม่เล่นไอ้ควาย ดิ ดูเขาเกลียนผมก่อนนะ เวรนี่มันขยะผมกล้าพูดเลย
First blood.
นี่นี่ เขาอัดตัวผมก่อนนะครับท่านผู้ชมดูคลิปได้ที่ขอโทษที่ผมหัวร้อนนะแต่มันมันไม่ไหวกับไอ้ผู้เล่นอย่างเงี้ย ผมขอโทษแล้วกันนะ เฮ้ย แม่ง คุณอย่างนี้ผมผมถึงผมถึง เพราะเพราะอย่างนี้แหละครับผมถึงไม่ค่อยอยากเล่น Free Fire มันมีผู้เล่นอย่างนี้ไงหนึ่งหนึ่งบอกยิงหัวสุดท้ายมันอัดตัวผมครับดูสเต็ปไม่มีโง่ อัดตัว เอาดิ จะโทษว่ากูร้องก็ร้องแต่กูมีคลิป สัตว์มาดิ เนี่ยเห็นไหมผมยิงเขาไปสองหัวเขายิงผมแค่หัวเขายิงผมแค่หัวเดียว อืมเขายิงผมเขายิงผมแค่หัวเดียวนะท่านผู้ชม นี่ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนมาแบบหัวหัวร้อนมากเลย